สภาพพื้นที่ครับ แต่ก่อนนี่หญ้ารกเต็มเลยครับ ต้องเทียวตัดหญ้าอยู่ดู๋ดู๋ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ เบิ่งสภาพเอาโลด แต่ก่อนผมก็บ่เคยรู้จักพฤติกรรมของหมูป่าดอกครับ แต่พอแม่เอาหมูป่ามาเลี้ยงไว้ ทีแรกอยู่พื้นที่ต่ำต่ำตรงนั้นนะครับ แล้วน้ำขังแล้วมันเหม็น เหม็น ก็เลยปล่อยมันออกมาครับ มาล้อมพื้นที่ไว้ป่าหญ้าตรงนี้ พอแต่มาไว้ป่าหญ้านี่ครับ หญ้าบ่ต้องตัดยาก บ่ต้องถอนหญ้ายากเลยครับ เดี๋ยวนี้ สภาพจั่งที่เห็นนี่ครับ แปนเอิดเติด คำจำกัดความ คันสิเว้าถึงนะครับ มันเป็น อันนี้จั่งเรียกว่าสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกของจริงครับ เบิ่งเอาโลดครับ ดันดิน ดุดดิน ดันดิน ว่าแม่นรถไถ คันแม่นอยู่งานนานี่บ่ต้องไถยากครับ ปล่อยไอ้สามตัวนี้ลงนี่ ดำนาได้เลย นี่แหละครับ พามาเบิ่ง ผู้ใดก็สิสงสัยว่า เอ้า มันสิดันคักปานนั้นบ่ อันหมูป่าน้อยน้อยสามตัวส่ำนี้ เบิ่งสภาพเอาโลดครับ บ่หลับบ่นอนครับ ดันอยู่หมดมื้อหมดคืน